เล่าเรื่องเมืองใต้ช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับครูควนทวนยก ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ซึ่งมีบทบาทอย่างยิ่งในการอนุรักษ์เพลงปี่ภาคใต้ค่ะ
เสียงปี่ที่ท่านผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่นี้ เป็นเสียงปี่จากครูควนทวนยก ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ประเภทดนตรีพื้นบ้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ครูควนรักและชื่นชอบมากที่สุดค่ะ ครูควนเล่าว่าได้ศึกษาเรียนรู้การเป่าปี่จากการแสดงหนังตะลุง โดยเฉพาะความสามารถในการเป่าปี่ของน้าชาย ซึ่งเป็นนายปี่ที่มีชื่อเสียงของคณะนายหนังตะลุงเยง จนกระทั่งครูควนอายุ สิบหก ปี ได้ออกโรงเป็นนายปี่หนังตะลุงเป็นครั้งแรก ให้กับนายหนังเพียรเกาะสมุย เนื่องจากในขณะนั้น คณะหนังตะลุงขาดนายปี่กระทันหัน ครูทวนจึงมีโอกาสโชว์ความสามารถและได้เริ่มแสดงอย่างจริงจังนับตั้งแต่นั้นมา และได้ทำหน้าที่เป็นนายปี่จนได้รับการชมเชย และเป็นที่ยอมรับของทุกคนค่ะ โดยมีค่าตัวเพียงคืนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
จนก็เริ่ม โลกออกโรงรู้สึกว่าเล่นหนังครั้งแรกอายุที่ที่มาที่บอกปีที่มาที่มาที่บอกปีเนี่ยเริ่มแรก ก็ได้เป็นนายก็เป็นนายปีประประจำของคณะนั้น แต่ไม่ไม่ไม่น้อยกว่าเสียทิพคณะแสดงผมรู้สึกว่า ผมใบ ผมใบตัวผมจบผมจบผมเพราะว่า เพราะผมก็ฝึกมานานพอสมควรซึ่งผมก็ จบมาก เพราะว่ากล้องที่ยากมันต้อง กว่าจะได้ ลำบาก
ครูควนมีความสามารถเล่นดนตรีไทยได้หลากหลายชนิด แต่มีความถนัดปี่มากที่สุด โดยเฉพาะปี่กลางและปี่ใน ที่ใช้ในการแสดงหนังตะลุงและมโนราค่ะ ครูควนได้สร้างสรรค์ผลงานภูมิปัญญาทางด้านดนตรีพื้นบ้านไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งผลงานที่ครูควนสร้างสรรค์ล้วนเป็นผลงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ทั้งผลงานประเภทเพลงประกอบท่ารำ ที่ครูควนได้สร้างสรรค์เพลงขึ้นมาใหม่กว่า สี่สิบ เพลง โดยเฉพาะเพลงในชุดระบำนาฏยรังสรรค์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
วิธีการแต่งเพลงผมก็คือ อ้อยอ้อยอ้อยก็ลำก่อน เป็นนานาฏศิลป์นะครับนะ ไอ จะตั้งเป็นระบำอะไรก็เขาต้องหาข้อมูลเข้ามาเองนะ เสร็จแล้วผมบอกก็ลำเสร็จแล้วผมจะใส่เพลงให้ เพลง ตั้งที่ผมจะไม่เขียนรถไม่ได้สักตัวเดียว ผมเอ่อผมแต่งเพลงโดยจิตวิญญาณของผม ผมจะพอพอนึงมันจะจำทันทีเลย จะพอจำเรื่องไหนก็ ก็พอได้สัก สักเพลงแหละก็ ต่อไปข้างหน้าเราทำได้โดยนั่น ซึ่งที่ ขั้นตอนที่สองก็คือเป่าในเทปไปก่อนเทเทปไปก่อนถึงก่อนมา ห้อยลูกศิษย์จะแก้เพลงเป็นเพลงตัวโน้ต
ครูควนมีผลงานการแสดงมากมาย ในแต่ละปีได้รับเชิญให้ไปแสดงในเวทีต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะ และบางปีต้องเปิดการแสดงทำหน้าที่นายปี่หนังตะลุง ที่มีการแสดงมากถึง สองร้อย ครั้ง มีผลงานทั้งในและต่างประเทศ เคยไปเปิดการแสดงทั้งประเทศมาเลเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ลาว รัสเซีย กรีซ และตุรกีค่ะ และการได้มีโอกาสแสดงต่อหน้าพระพักตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งเสด็จณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาส และพระบรมวงศานุวงศ์ในหลายวโรกาส ครูทวนบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตเลยค่ะ
ผมว่าปีนี้ถ้าถ้าผมมันนะผมเปรียบประเมิน จิตใจของผมปี ผมจะคาดไม่ได้กับปี แต่ในแต่ที่ผมจะปลดเกษียณมาสิบกว่าปีแล้วผมก็ไม่ยอมมัน ผมว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันจะได้โปไปเรื่อยๆ ถ้าอยู่ที่บ้านเพียงแต่ท้อนลูกศิษย์มันนี่มันไม่มันก็ดีเหมือนกันแต่ว่า ก็ได้โปเนี่ยเดี๋ยวเรียนได้โปอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าถ้ามาอยู่ตรงนี้เพราะเป็นจุดของราชการก็ไป บ่อยครั้งครับบางทีก็เชิญไปต่างประเทศก็ไป ก็ได้ไปไล่ ก็ไล่ประเทศกับปีนี่ครับ จึงทำให้เรา ปลูกปั้นมากับปี จบ
ปัจจุบันครูควนทำหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษประจำสำนักศิลปวัฒนธรรม และวิทยากรสอนภาควิชาดนตรี สาขาดนตรีพื้นบ้าน ของคณะศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา พร้อมทั้งเปิดสอนดนตรีพื้นบ้าน โดยมีเยาวชนคนรุ่นใหม่มากมายให้ความสนใจเรียนรู้ และร่วมสืบทอดมรดกทางด้านดนตรีไทย ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
คำว่าปีนั้น มันต้องลำบากหัดหัดหัดกว่าว่าจะได้ลำบากปี เมื่อได้แล้วเราต้องรักษาไว้นานๆครับเนี่ยมันเสียหาย ถึงเราการอยากกินคนเดียวต้องให้เพื่อนกินมั่ง ต้องสอนลูกศิษย์ต่อไปด้วยมันจะไม่ขาดสาย นี่ผมประมาณสักสักร้อยคนได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอะไร ตัว นัวตัวปากใต้เนี่ยลูกศิษย์ ไปทำงานเป็นครูมั่งเป็นทำราชการเดินมั่ง ก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ ก็ยังไม่ติ่ง <laughs> ซึ่งคนทำบ้านบ้านก็มามาเรียนไม่ใช่นักเรียนก็มาเรียน ก็รู้สึกว่า พอพอใจถึงที่หวังไว้เนี่ยก็ตามเป้าหมายที่จุดตั้งไว้
ติดตามชมรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ